เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหม ผัดสุกจ้า แซ่บๆจ้า ปลาร้าทำเองจ้า หลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดนะ เสร็จแล้วจ้า มาเด้อ มากินด้วยกัน ต้มหุงข้าวอยู่ หุงข้าวไข่ต้มจ้ะ เราคนทำงานเนาะ ทำงานทุกวัน ทำไว้กินแบบ ไม่มีอะไรกินเราก็กิน แล้วก็ห่อ เอาไปไว้ที่ทำงาน น่ากินไหม นัวนัวจ้า ตะไคร้จะน้อยหน่อยจ้ะ แต่ก็ต้องโอเค ทำไงได้ ผัดสุกมากเลยจ้า มะขามเปียก ข่าแก่ ไทยรัฐเอามาฝาก ตะไคร้ไม่ค่อยเยอะ